เช้าวันที่ 23 เดือน ธันวาคม 2558 ครับ ผมมิสเตอร์ฮอเซียเที่ยวสะใจ อยู่ที่บ้านเที่ยวสะใจ วันนี้หมอกลงหนามาก หญ้ามันก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เพราะว่ามันเป็น หน้าฝน หมอกเนี่ยหยดลงมาจากหลังคาเนี่ยเป็นสายฝนเลยครับ เป็นวันที่หมอกเยอะวันหนึ่ง เลย ก็ให้เห็นบรรยากาศครับวันนี้ผมก็อยู่บ้าน ที่แรกว่าจะไปดูหาปลาในน้ำโขง แต่ว่าถ้าเกิดหมอกอย่างนี้เนี่ย หมอกมันก็เห็นแล้วเขาก็ไม่ค่อยออกกันเช้าๆปลาจะมีประมาณ7 โมงเช้า ครับบรรยากาศรายงานสดจากบ้านเที่ยวสะใจครับ ปีใหม่นี้ก็ขอทุกท่านจงมีความสุขนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ที่ บ้านตลอดอันนู้นคือบ้านของป้าวอนลุงคนนะ อยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นบ่อปลาของผม ปลาผมกินข้าวสุกครับ พอสุกเหลือก็ให้มันกินมันบ้านป้าเท่าผุย หลังตรงนู้นไปนิดนึงก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้เมฆภูเขาเลย